สวัสดีค่ะน้องฮารุค่ะน้องสมายด์ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแกะถุงสุ่มกันอีกแล้ว
โอเค มาดูสิคะว่าถุงสุ่มกับเรามีอะไรบ้างคะ
จำได้ไหมที่ตอนนั้นเราแกะถุงสุ่มกันไป ตอนนั้นที่เราแกะถุงสุ่มในรถต้าค่ะ และตอนนี้พวกเราอยู่ในบ้านเราไม่ได้อยู่ในรถ
มาดูสิคะมีอะไรบ้างคะ
ที่หนึ่ง
เด้
แมงมุม
<laughs> อันนี้คือแกงไตปลาแห้งเอามาให้ส่งมาให้แม่ดูสิ
น่าเกลียดอะเหมือนแมงมุมเลยอะ
<laughs> มัน
ชิ้นที่สองนะคะ
เป็นแกงไตปลาแห้งค่ะ
ชิ้นที่สองคือหัวเด็กค่ะ
อันนี้คือสาลี่ค่ะ ลูกใหญ่ไหมคะ
หัวเด็กชอบกินสาลี่มากเพราะว่าสาลี่มันเหมือนแอปเปิ้ล
สาลี่ลูกใหญ่มากเลยดูจี
ต่อไปคือขยะค่ะ
ใหญ่มากมาก <laughs> อันนั้นคือที่ห่อสาลี่ไม่ให้มันช้ำไงคะ
ต่อไปคือ
เด้มีในถุงมีอะไรอยู่คะ
นม ขนมปังชิป นี่มันโดนัทเล็กโดนัทจิ๋ว
อะไรมั่วตลอดเลยไม่เคยถูกไม่ถูกสักอย่างหนึ่งอันไหนออกมาสิคะ
โดนัทจิ๋ว โดนัทจิ๋ว
ส่งให้น้องส่งให้น้องน้องน้องช่วยดูก็คืออะไร พี่รู้อ่านสิลูกอ่านสิลูก อ่านสิคะ
โดนัทจิ๋ว
น้องรู้อ่านสิลูกว่าข้างกระปุกมันเขียนว่าอะไรลูก
คุก กี้ สิงคโปร์ ตารางเล็กเบอร์รี่
อ่า
เรียก เธอไม่เหมือนกันหรอ เหมือนกันสิ อันสุดท้ายนะคะทุกคนน่าเห็นกันแล้วใช่ไหม เอาออกมาไม่ได้แป๊บนึงใช่ค่ะ
อันนี้เคยกินหรือยังคะ
ตัวสุดท้ายนะคะก็คือนี่
น้องน้องลองพยายามแกะใหญ่เลยน้อง
แกะไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ย เหมือนกันค่ะ
มันเหมือนกันนะคะ แล้วมาเปิดกัน
เป็นคุกกี้สิงคโปร์ค่ะ
เฮ้ย อันนี้
นี
เปิดนะเปิดทุ่กคนเปิดง่ายมากเลยค่ะทุกคนกินคุกกี้กันเลยดีกว่าค่ะ คุกกี้อะไร
คุกกี้สิงคโปร์ค่ะ
เฮ้ย อร่อยมากค่ะ
กรอบมากค่ะ อร่อยค่ะ
อุ้ย
ไหนดูสิคะมีอะไรมั่ง สีชมพูอะไรมั่งคะหนึ่งสีชมพูมีข้างหลัง
ไม่รู้ค่ะมันไม่มีชื่อ เมื่อตอนที่ยังถึงแล้วนะ ไม่มีชื่อ
ลองดูสิคะ
มันไม่ชื่อแล้วอย่างไรภาษาอังกฤษ ไม่กินนะ
นี่ มันเป็นอันนี้เป็นคุกกี้ เป็นคุกกี้ที่ทำมาจากไข่ขาวแม่อ้อมเรียกไม่รู้ก็เรียกว่าอะไรแล้ว จำไม่ได้แล้วแต่อร่อยแม่อ้อมชอบมากเลยค่ะนี่
แม่รู้ อันนี้คือถั่ว
โอเคเดี๋ยวเราไปกินขนมจากถุงสุ่มกันดีกว่า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งค่ะ